ข้าวอะไรเอ่ย รู้แล้วกดข้ามไปเลยนะครับ ถ้ายังไม่รู้กด Subscribe กดกระดิ่ง ติดตามรับชมครับ เมืองแห่งธรรมะมีพระนั่งดิน ถิ่นทอน้ำไหล ผ้าไทยลื้อ น้ำตกเลื่องลือ ขะแนงน้ำมิน ป่าไม้พื้นดิน อุดมสมบูรณ์ สวัสดีครับวรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์ครับผมวรินทร์ฟาร์มเราปลูกอนุรักษ์พันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมปลูกข้าวในระบบอินทรีย์ปลูกข้าวไม่ใช้สารเคมี นะครับผมวรินทร์ฟาร์มนะครับตั้งอยู่บ้านปางมะแดงตำบลอ่างทองอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา นะครับวันนี้มีโอกาสนะครับพี่น้องพาพี่น้องมารับชม ข้าวไร่ข้าวเจ้าอีกสายพันธุ์หนึ่งนะครับผม มีนามว่านะครับผม ข้าวเจ้าดอกมะขามหรือผกาอำปือ นะครับผม เปลือกเมล็ดแต่สีน้ำตาลอ่อน สีน้ำตาลเข้มนะครับผม มีหลายสีนะครับผมสีน้ำตาลอ่อนแล้วก็น้ำตาลเข้ม ก็มีนะครับผม เปลือกเมล็ดข้าวสารนะครับผมเป็นสีขาว นะครับผม ข้าวกล้องก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกัน ข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมขึ้นชื่อว่า เหนียวนุ่มหนึบนะครับผม เหนียวนุ่มหนึบเหนียวหนึบ เป็นที่มาของข้าวสายพันธุ์นี้คือผกาอำปึลเป็นข้าวพื้นถิ่นนะครับผมทางภาคอีสานของเราทางแถวสุรินทร์บุรีรัมย์ศรีสะเกษนะครับผม นี่แต่ก็สามารถปลูกได้ทุกภาคเช่นเดียวกันนะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้ ออกรวงแล้วนะพี่น้องนะ เป็นข้าวไร่นะครับปลูกแป๊บเดียว รอบที่แล้วผมยังพาพี่น้องมาชมที่มันเป็นดอกอยู่เลยตอนนี้ก้มแล้วนะครับผม สวยงามมากนะครับผม การปักดำนะครับผมปักดำด้วยรถดำนานะครับของวรินทร์ฟาร์มเอง นะครับผมข้าวสายพันธุ์นี้ไม่ชอบน้ำลึกนะครับผมพี่น้อง ไม่ชอบน้ำแต่ปลูกนาสวนได้นะครับผมนาสวนขึ้นมาหานาดอนได้นะครับผมแต่ปลูกในสภาพไร่ได้นะครับผม วรินทร์ฟาร์มปลูกไม่ใช่สารเคมีนะพี่น้องนะไม่ได้ใช้สารเคมีก็ยังให้ผลผลิตนะครับผมยังให้ผลผลิตเลยมีข้าวกินอยู่นะพี่น้องนะ มีข้าวกินอยู่ หลายคนก็ชอบพูดว่าทำนาอินทรีย์ไม่มีข้าวกินนะครับผม ก็เป็นแนวคิดของแต่ละคนแต่ละท่าน ไม่เหมือนกันนะครับผมสายพันธุ์นี้นะครับผมวรินทร์ฟาร์มตกกล้าเพียง5 กิโลกรัมเท่านั้นใช้รถปักดำมีบางส่วนที่ได้รับความเสียหายจากปูนะครับจากปูหอยกัดหอยแคะนะครับผม ข้าวสายพันธุ์นี้ ให้ผลผลิต เป็นที่น่าพอใจนะครับผม พี่น้องท่านใดที่ ต้องการไปปลูกนะครับผม เพื่อบริโภคในครัวเรือน ทำไมต้องปลูกข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผมคุณสมบัติเด่นของข้าวสายพันธุ์นี้นะครับผม มีน้ำตาลน้อยนะครับผมมีสารกาบ้าสูงนะครับผมมีวิตามินมีโฟเลตและก็ธาตุเหล็กนะครับผมอันนี้จากข้อมูลของกรมการข้าวนะพี่น้องนะ ไม่ใช่จะกล่าวขึ้นลอยๆนะพี่น้องนะ เอาข้อมูลมาจากกรมการข้าวมาให้ พี่น้องได้รู้ คุณประโยชน์ของข้าวแต่ละสายพันธุ์ของข้าวพื้นบ้านนะพี่น้องครับผม อย่าลืมนะครับผมเป็นกำลังใจให้วรินทร์ฟาร์มนะครับผมกด Subscribe กดกระดิ่งให้วรินทร์ฟาร์มพันธุ์ข้าวพื้นบ้านอินทรีย์นะครับผมถ้าใครกำลังมองหาข้าวเจ้าไร่นะครับผมนี่แนะนำสายพันธุ์นี้เลย ใครจะได้เกี่ยวแล้วนะผมปลายตุลานี้ต้นพฤศจิกาได้เก็บเกี่ยวแน่นอน นะครับผม ช่องทางนะครับผมช่องทาง สั่งจองหรือสั่งซื้อนะครับช่องทาง LINE แอดนะครับผมแล้วก็เบอร์โทร LINE แอดวรินทร์ฟาร์มนะพี่น้องลืมไป LINE แอดวรินทร์ฟาร์มเบอร์โทร 0909445400 นะครับผมถ่ายทำจากแปลงของเราเองนะครับพี่น้องนะ ไม่ได้ไปถ่ายทำจากแปลงคนอื่นถ่ายทำจากแปลงของเราเองปลูกเองขายเองนักเลงพอวาซานขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสวัสดีครับ